กระซิบรักน่านหนึ่งกระซิบรักน่านสองกระซิบรักน่านสามครับผมขอเรียนเชิญครับ จบเบอร์ตามนี้เลยครับครับผม ต่อไปครับดาวทองหนึ่งดาวทองสอง สอนเพชรครับขอเรียนเชิญครับผม ต่อไปน้องแชมป์แพร่ซุปเปอร์แชมป์แพร่ดาวดินนครแพร่ครับผมขอเรียนเชิญครับ สองเบอร์นะครับ วางบนโต๊ะเลยครับ แล้วก็วัดม่วงเกษมแพร่หนึ่งครับวัดม่วงเกษมแพร่สองครับผม สองเบอร์นะครับ ครับผม ต่อไปลูกปุยไฟครับเรียนเชิญครับ หนึ่งเบอร์นะครับน้อง ครับผม ต่อไปชัยมงคลแพร่ครับเชตวันแพร่น้องชินแพร่ ลูกพิชิตมารแพร่แล้วก็น้องแฮปปี้แพร่ครับผม น้องแฮปปี้แพร่สี่เบอร์นะครับน้อง สองนะครับน้องหนึ่งสองนะครับ หนึ่งเบอร์นะครับ ครับ สองเบอร์ครับ เรียนเชิญครับดงพญาไฟเจ้าพ่อเคมีครับผม คนเท่าครับผม สี่เบอร์นะครับ ต่อไปขวัญใจศรีสุพรรณครับผม เรียนเชิญครับ ต่อไปวัดมหาโพธิ์หนึ่งวัดมหาโพธิ์สองครับผม สองเบอร์นะครับ น้องแบมแบมครับ ซุปเปอร์เล็กครับ ต่อไปพญาน้ำเมาครับผม ต่อไปเจ้าพ่อจักรคำครับผม เจ้าพ่อจักรคำครับเรียนเชิญครับ ต่อไปสนิมเพลิงแม่ริมหนึ่งสนิมเพลิงแม่ริมสองสนิมเพลิงแม่ริมสามครับเรียนเชิญครับผม ครับผม มังกรห้าเล็บหนึ่งมังกรห้าเล็บสองครับ
สลายศกรสลาโยงเนาะอ่าเพิ่น ได้มาจัดการแข่งขันอ่า
พร้อมแล้วจุดบอกที่หนึ่ง เอาป้อนยกป้อนยก เอา โอ้โหโหโหงามแตะงามว่างามอย่างนี้จะมีอยู่ก่อนเนี่ย คะแนนออกมาแล้ว ได้ หกสิบ ห้าคะแนน อ่าบอกที่หนึ่งได้หกสิบห้าบอกที่สองลงสู่สนามจุดได้เลยดีจุดแล้วบอกที่สองจุดแล้ว โอ้โห อลังการงานสร้าง คะแนน บอกที่สอง ออกมาแล้ว ฟัง คะแนนออกมาดังนี้บอกที่สองได้คะแนนหก สิบ หกอ่าได้หกอ้าวลำดับที่สี่บอกที่สี่จุดแล้ว อ่านี่กำลังฟาดที่สายกำเดียวเอาแล้วจุดแล้ว ขึ้นแล้วนี่เอาพอ เออ งามนักแก่งามนักแก่เอาบอกที่ห้าพร้อมจุด เอาเอา โอ้โห โอ้โหเจ้าเฮ้ยเจ้าเฮ้ย จุดแล้วบอกที่หกจุดแล้วเอ้า อ้าวก็โอ้แต่ละบอกละบอกอีสูสียุงยีกันด้วยครับเด้อ บอกที่เก้า จุดแล้วบอกที่เก้าจุดแล้วเอ้าพ่อ เอ้า อ้าวเอ้าบอกนี้งามเด้อกำมืนเหมือนกันเด้อบอกที่สิบเอ็ดจุดแล้วอ้าวพ่อหมูเฮาพ่อคะแนนเพิ่นในใจเฮาด้วยนี่ อ่าตรงกับกรรมการก็ <laughs> อ่า อ่าขึ้นเกาะงามลงเกาะงามเนาะครับเนาะอ่านี่ อ่างามเหมือนกันกูบอก <laughs> เออ นี่ ขึ้นก็งามลงก็งามงามเหมือนกันกูบอกหกแปด สิบสองจุดแล้วเอ้า โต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 หันแน่สลาเนาะแท้ โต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 สลากำด ลำดับที่สิบสองบอกบอกที่สิบสองคนคะแนนออกมาดังนี้